ดีค่ะพี่เขียววันนี้วัน
สวัสดีค่ะ
วันเกิดพี่เขียวอายุหกสิบปีวันนี้จัดงานที่บ้าน Joyeux Anniversaire นะคะค่ะแล้ววันนี้มีการจัดงานจัดที่บ้านนี่ดูการจัดงานนะคะนี่สวยงามหกสิบปีแล้วก็มีแขกมาร่วมงานอาหารเยอะเพลินนี่
ถ่ายได้เลย
<laughs> เพื่อนร่วมงานวันนี้มีทั้งหมดกี่คนคะ
ไม่ได้นับสามประมาณสามหก
สาม เกินสามสิบห้าเนาะคะ
เออสามหกสาม
เพื่อนก็มาเยอะจัดงานวันนี้อาหารก็จะมีสไตล์อาหารฝรั่งนะคะมีพวกพิซซ่า
มีแต่อาหารฝรั่งทั้งนั้น
พิซซ่าแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะคะอันนี้ค่ะ
อันนี้เขาเรียกตัก
ตักนะคะแล้วก็พวกสลัดขนมปังทากับครีมต่างๆของฝรั่งนะคะแล้วก็อาหารต่างๆเพื่อนเยอะมากวันนี้นะคะ
อ่า อันละแฟนวิดีโอไอ้
<laughs> Bonjour ค่ะ
C'est les copines.
อันนี้เป็นเพื่อนของพี่เขียวนะคะอ่ามาร่วมงานหกสิบปีมีลูกสาวอ่าอันนี้อ่า
อันนี้หลานอยู่นี่หลานอยู่
เอาหลานอยู่ไหนคะ
ไปกันไหนแล้ว
อ้าวไปนู่นแล้วค่ะหลาน
วังสาเด้อ
อ่าข้างสระว่ายน้ำนะคะข้างสระว่ายน้ำ
เอาไปมาเมียตูเซินนะพี่
เอออาหารเยอะค่ะวันนี้อาหารเยอะมาก
เอาไป
หกสิบปีที่ฝรั่งเศสนี่นะคะเวลาเขาจัดงานเขาจะจัดงานทุกๆเลขกลมๆก็คือยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ เก้าสิบ เจ็ดสิบก็คือเป็นเลขกลมๆเนี่ยจัดงานแบบ
ไปเรียกโอ
งานใหญ่เป็นงานเขาเรียกว่าสวดซองเหมือนกับเลขเลขสิบนับเลขสิบไปเลยอะค่ะเขาจัดงานนะคะก็เดี๋ยวอาหารไทยมีอะไรมั่งคะ
อาหารไทยมีหมูปิ้งไก่
หมูปิ้ง
ไก่อบ
ไก่อบ
ข้าวผัด
ข้าวผัดว้าว
แล้วก็ผัดผัก
ผัดผัก
แล้วก็มีหมู
มีหมูด้วยอันนี้อาหารหมูอบเดี๋ยวลองกินอาหารไทยค่ะวันนี้ก็มีเพื่อนๆทั้งของสามีของพี่เขียวแล้วก็ของพี่เขียวเองเยอะแยะเลยเดี๋ยวรอดูอาหารไทยแล้วเดี๋ยวจะนำมาให้รับชมกันนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวรออาหารไทยทีหลังนะคะขอบคุณค่ะพี่เขียวสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะคอยอาหาร เอาพี่วางไว้ตรงนี้ก็ได้
อาค่ะโอ้ว้าวขนมปังอะไรคะเนี่ยพี่เขียว
ว้าวสีโบ้เหรอ สวยเปล่าสวยเปล่า
ขนมปังสำหรับ สวยค่ะใครทำคะ
เพื่อนเอามาฝากค่ะ
โอ้ ชิ้นนี้กินกี่วันหมดคะโอ้
เห็นค่ะเห็นค่ะคนมาฝากอยู่คนมาฝากอยู่ข้างหลังค่ะ
โอ้คนมาฝากอยู่นี่นะคะเซอร์ไพรส์อะชิ้นนี้นะคะแค่เรากินแค่นี้เราก็จุกถ้าเรากินขนาดนี้เราต้องกินเป็นเดือนค่ะ ขอบคุณค่ะอันนี้ก็จะเป็นสลัดผักนะคะสลัดผักที่ทำไว้นะคะ ในงานอบอุ่นมากๆเลย พี่เขียวคะ เดี๋ยวว่าเราทานกันด้านนู้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วสลัดผักนี่คือเสิร์ฟตอนช่วงทานอาหารหลักใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะมีขนมด้วยค่ะ
มีขนมขนมหวานเป็นอะไรคะ
ของหวานขนมช็อกโกแลต
ว้าว ช็อกโกแลตนะคะ
แล้วก็กาโตแอปเปิลนะคะ
กระ กระตอกระตอ
นกกาโตเขาเรียกกาโต
อ๋อแดกก็
ทำมาจากขนมแอปเปิลนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลอง
หรือว่า
ค่ะ
ขนมแอปเปิลเฉยๆก็ได้
ได้ค่ะ
ทำเองอันนี้คุณแม่เดี๋ยวทำเองนะคะ
ทำเองด้วย อืมเดี๋ยวต้องลองไปต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองพิสูจน์นะคะนี่นี่
อันอันอันนี้เพื่อนทำมานะคะ
เพื่อนทำมาอ้อม
แล้วก็มีช็อกโกแลตเนี่ย
มีช็อกโกแลตเดี๋ยวเดี๋ยวรอเปิดเดี๋ยวรอเปิดงาน
แล้วก็ แล้วก็ลูกสาวก็
ค่ะ
ทำ
มีเป่าเค้กด้วยนะคะ
มีค่าของลูกสาวทำมาให้
ว้า ว้าวลูกสาวของของของพี่เขียวไม่กี่คนคะ
เป่าเค้ก สองคนค่ะ
สองคนแต่เมื่อกี้เห็นหลานแล้วน่ารักมากหลานชายหลานสาวเผอิญว่าเป็นเพื่อนกับ
อันนั้นลงคลิปไปที่นึงค่ะ
คนถ่ายวิดีโอด้วยค่ะ
เออถ่ายวิดีโอด้วย
ค่ะเป็นเป็นเพื่อนกับลูกสาวลูกชายอยู่ในคลาสเดียวกันอ่า นี่ อันนี้เป็นช่วงภาคแรกนะคะ ช่วงเขาเรียกว่า aperitif
เออ
อ่าอ่า aperitif ของฝรั่งก็จะเป็นพวกเหมือนกับของกินว่าง
ของฝรั่งเศสค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าของว่าง
ของ
แล้วก็
เขาเรียกกับแอมค่ะ
อ่ากับแกกับแกล้ม
กับแก้ม
ภาษาไทยเรียกว่ากับแกล้ม
แก้ม
ของว่างของคนฝรั่งเศสก็กินจิบเดินถือน้ำชนแก้วนะคะ แล้วก็สักพักพอกินอิ่มก็จะเข้าสู่ ร้านทานอาหาร
ค่ะเดี๋ยวค่ะ
มีอาหารไทย นี่จ้องทาน
มีอาหารไทยค่ะ
อืมอาหารไทยน่ากินเดี๋ยวจ้องถ่ายตอนถ่ายอาหารอาหารไทยแล้วก็เค้กทีหลังนะคะ ตอนเป่า
เค้กเกิดที่หลัง
โอเคค่ะ แล้วพบกันในช่วงที่สองค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อาหารจัดลำเลียงมาเพิ่มเติมนะคะ จะเหมือนกันในถาดนู้น ว้าวขนมปังอะไรคะเนี่ย
ว้าวสีโบ เหรอ
พี่เขียว
สวยเปล่าสวยเปล่า
ขนมปังสำหรับ สวยค่ะ ใครทำคะ
เพื่อนเอามาฝากค่ะ
โอ้ ชิ้นนี้ กินกี่วันหมดคะโอ้
เห็นป่ะเห็นป่ะคนมาฝากอยู่คนมาฝากอยู่ข้างหลังค่ะ
โอ้คนมาฝากอยู่นี่นะคะเซอร์ไพรส์ค่ะชิ้นนี้นะคะ แค่เรากินแค่นี้เราก็จุก ถ้าเรากินขนาดนี้เราต้องกินเป็นเดือนค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสลัดผักนะคะ สลัดผัก ที่ทำไว้นะคะ ในงานอบอุ่นมากๆเลย พี่เขียวคะ เดี๋ยวว่าเราทานกันด้านนู้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วสลัดผักนี่คือเสิร์ฟตอนช่วงทานอาหารหลักใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะมีขนมด้วยค่ะ
มีขนมขนมหวานเป็นอะไรคะ
ของหวานขนมช็อกโกแลต
ว้าว ช็อกโกแลตนะคะ
แล้วก็กาโตแอปเปิลนะคะ
กระ กระตอกระตออ๋อแดกก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองค่ะได้ค่ะทำเองด้วยอืมเดี๋ยวต้องลองไปต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองพิสูจน์นะคะนี่นี่เพื่อนทำมาอ้อมมีช็อกโกแลตเดี๋ยวเดี๋ยวรอเปิดเดี๋ยวรอเปิดงานค่ะมีเป่าเค้กด้วยนะคะว้าว้าวลูกสาวของของของพี่เขียวไม่กี่คนคะสองคนแต่เมื่อกี้เห็นหลานแล้วน่ารักมากหลานชายหลานสาวเผอิญว่าเป็นเพื่อนกับคนถ่ายวิดีโอด้วยค่ะค่ะเป็นเป็นเพื่อนกับลูกสาวลูกชายอยู่ในคลาสเดียวกันอ่า
นกกาโตเขาเรียกกาโตทำมาจากขนมแอปเปิลนะคะหรือว่าขนมแอปเปิลเฉยๆก็ได้ทำเองอันนี้คุณแม่เดี๋ยวทำเองนะคะอันอันอันนี้เพื่อนทำมานะคะแล้วก็มีช็อกโกแลตเนี่ยแล้วก็แล้วก็ลูกสาวก็ทำมีค่าของลูกสาวทำมาให้เป่าเค้กสองคนค่ะอันนั้นลงคลิปไปที่นึงค่ะเออถ่ายวิดีโอด้วยเออของฝรั่งเศสค่ะของเขาเรียกกับแอมค่ะกับแก้มแก้มค่ะเดี๋ยวค่ะมีอาหารไทยค่ะเค้กเกิดที่หลังขอบคุณค่ะว้าวสีโบเหรอสวยเปล่าสวยเปล่าเพื่อนเอามาฝากค่ะเห็นป่ะเห็นป่ะคนมาฝากอยู่คนมาฝากอยู่ข้างหลังค่ะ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 มีขนมด้วยค่ะของหวานขนมช็อกโกแลตแล้วก็กาโตแอปเปิลนะคะนม
นี่ อันนี้เป็นช่วงภาคแรกนะคะ ช่วงเขาเรียกว่า aperitif อ่าอ่า aperitif ของฝรั่งก็จะเป็นพวกเหมือนกับของกินว่าง อันนี้เขาเรียกว่าของว่างแล้วก็อ่ากับแกกับแกล้มภาษาไทยเรียกว่ากับแกล้มของว่างของคนฝรั่งเศสก็กินจิบเดินถือน้ำชนแก้วนะคะ แล้วก็สักพักพอกินอิ่มก็จะเข้าสู่ ร้านทานอาหารมีอาหารไทย นี่จ้องทานอืมอาหารไทยน่ากินเดี๋ยวจ้องถ่ายตอนถ่ายอาหารอาหารไทยแล้วก็เค้กทีหลังนะคะ ตอนเป่าโอเคค่ะ แล้วพบกันในช่วงที่สองค่ะอาหารจัดลำเลียงมาเพิ่มเติมนะคะ จะเหมือนกันในถาดนู้น ว้าวขนมปังอะไรคะเนี่ย พี่เขียวขนมปังสำหรับสวยค่ะ ใครทำคะโอ้ชิ้นนี้ กินกี่วันหมดคะโอ้โอ้คนมาฝากอยู่นี่นะคะเซอร์ไพรส์ค่ะชิ้นนี้นะคะ แค่เรากินแค่นี้เราก็จุก ถ้าเรากินขนาดนี้เราต้องกินเป็นเดือนค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสลัดผักนะคะ สลัดผัก ที่ทำไว้นะคะ ในงานอบอุ่นมากๆเลย พี่เขียวคะ เดี๋ยวว่าเราทานกันด้านนู้นใช่ไหมคะแล้วสลัดผักนี่คือเสิร์ฟตอนช่วงทานอาหารหลักใช่ไหมคะมีขนมขนมหวานเป็นอะไรคะว้าว ช็อกโกแลตนะคะกระกระตอกระตอ
gâteau เขาเรียก gâteau
อ๋อแดกก็
ทำมาจากขนมแอปเปิลนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลอง
หรือว่า
ค่ะ
ขนมแอปเปิลเฉยๆก็ได้
ได้ค่ะ
ทำเอง อันนี้คุณแม่เขียวทำเองนะคะ
ทำเองด้วย อืมเดี๋ยวต้องลองไปต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองพิสูจน์นะคะนี่นี่
อันอันอันนี้เพื่อนทำมานะคะ
เพื่อนทำมาอ้อม
แล้วก็มีช็อกโกแลตเนี่ย
มีช็อกโกแลตเดี๋ยวเดี๋ยวรอเปิดเดี๋ยวรอเปิดงาน
แล้วก็ แล้วก็ลูกสาวก็
ค่ะ
ทำ
มีเป่าเค้กด้วยนะคะ
มีค่าของลูกสาวทำมาให้
ว้า ว้า ลูกสาวของของของพี่เขียวไม่กี่คนคะ
เป่าเค้ก สองคนค่ะ
สองคนแต่เมื่อกี้เห็นหลานแล้วน่ารักมากหลานชายหลานสาวเผอิญว่าเป็นเพื่อนกับ
อันนั้นลงคลิปให้พี่เลยค่ะ
คนถ่ายวิดีโอด้วยค่ะ
เออถ่ายวิดีโอด้วย
ค่ะเป็นเป็นเพื่อนกับลูกสาวลูกชายอยู่ในคลาสเดียวกันอ่า นี่อันนี้เป็นช่วงภาคแรกนะคะช่วงเขาเรียกว่า aperitif
เออ
อ่าอ่า aperitif ของฝรั่งก็จะเป็นพวกเหมือนกับของกินว่างอันนี้เขาเรียกว่าของว่าง
ของฝรั่งเศสค่ะ ของเขาเรียกกับแอมค่ะ
แล้วก็ อ่ากับแกกับแกล้ม
กับแก้ม
ภาษาไทยเรียกว่ากับแกล้ม
แก้ม
ของว่างของคนฝรั่งเศสก็กินจิบเดินถือน้ำชนแก้วนะคะแล้วก็สักพักพอกินอิ่มก็จะเข้าสู่ ร้านทานอาหาร
ค่ะเดี๋ยวค่ะ
มีอาหารไทยนี่จ้องทาน
มีอาหารไทยค่ะ
อืมอาหารไทยน่ากินเดี๋ยวจ้องถ่ายตอนถ่ายอาหารอาหารไทยแล้วก็เค้กทีหลังนะคะตอนเป่า
เค้กจะที่หลัง
โอเคค่ะแล้วพบกันในช่วงที่สองค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อาหารจัดลำเลียงมาเพิ่มเติมนะคะ จะเหมือนกันในถาดนู้น ข้าวผัดฝรั่งนะคะ
น้อยอย่าเป็นป้าละลนนี่เย็น
อันนี้คือไก่อบนะคะไก่อบ
Pour la sauce, j'ai mis comme ça.
อันนี้ไก่อบซอสไอ้ไก่เลยนะคะ
ไก่อบน้ำมันหอยค่ะ
ไก่อบน้ำมันหอยนี่คือสลัดไข่ต้ม
ทานินโฟโต
อันนี้ซาเสกัวพี่เขียวหมูหมูปิ้งเนาะ
อันนี้หมูปิ้ง
หมูปิ้งใส่ซอสอะไรพี่
อันนี้ผัดผัก
ใส่ซอสอะไรคะเนี่ย
ใส่ซอสน้ำมันหอย
ใส่ซอสน้ำมันหอยนะคะอันนี้ผัดขิงเอ้ย ผัดอะไรผัดถั่วงอกสลัดผักแล้วก็สลัดผักฝรั่งนะคะ ว้าว อืม คือการจัดงานและเพื่อนๆของพี่เขียวนะคะ ก็ได้นั่งร่วมรับประทานอาหารประมาณสี่สิบ คนได้ อุ๊ย ได้นะคะนี่ค่ะการจัดงานนะคะ ทุกคนก็ happy มีอาหารไทยด้วยนะคะข้าวผัดเอยหมูอบ ปิ้งหมูปิ้งใส่ซอสเอ่อซอสอะไรนะ ซอสซอสหอยนางรมมั้งไก่อบนะคะนี่ลูกหลาน นี่คือการจัดงานแล้วจะมีการเป่าเค้กถัดไปนะคะ รอรับชม พี่สาวเปิ้ลเลยนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบอบอุ่นมากนะคะ ก็เมนูอาหารก็ทั้ง ทุกอย่าง คนถ่ายก็ชอบกินนะคะ น่ากินมาก พี่น้องเพื่อนเยอะมากนะคะ อาหารน่าทานนะคะ ขอเข้าสู่เมนูทานอาหารก่อนนะคะ เนื่องในวันเกิดของพี่เขียว ผู้ดำเนินการก็ช่วยถ่ายนะคะ พี่เขียวค่ะข้าวผัดทำเองใช่ไหมคะ
ใช่สนาดินอย่านั่งค่ะ
ข้าวผัดทำเองใช่ไหมคะ
ทำเองหมดค่ะ
อันนี้ก็ไก่อบน่าทานมาก
หมูอบค่ะ
เอ้ยไม่หมูค่ะหมูอบ ไก่อบซอส
ไก่อบ อันนี้หมูปิ้ง
หมูปิ้งนะคะ ทุกอย่างเมนู
ค่ะ ผัดผักอันนี้หมดแล้ว
ค่ะ ขนมปังอันนี้ชิ้นเดียวจอดค่ะ
ขนมปังค่ะ
จอดจริง ๆ ค่ะโอ้ ทานอะไรคะพี่เขียวนี่สลัด ดีใจไหมคะวันนี้มันเกิด
ค่ะดีใจค่ะเพื่อนเยอะมากค่ะ
เพื่อนมาเยอะมากอบอุ่นนะคะ เออโอเคค่ะ เดี๋ยวรอทานเสร็จ
ขอบคุณค่ะ
ก็จะได้เป่าเค้กวันเกิด รอขนมหวานต่อนะคะ โอเคค่ะ คนถ่ายขอตัวไปทานก่อนนะคะ เนื่องจากเมนูมันน่าทานมาก
วิลิจอยล่ะจอยมาสู้กันมามามี